สวัสดีค่ะ Hello you guys, welcome back to my channel. This is um called pseudolithos. Um it's so smelly. ตัวนี้ค่ะ บานมากเลย นี่คือต้นคางคกหรือ pseudolithos นะคะ กลิ่นแรงมาก ถ้าจะสังเกตง่ายๆก็คือ เห็นไหมแมลงวัน แมลงวันเขาอยากเข้ามาผสมนะ แต่ว่าเขาเข้ามาไม่ได้ นี่ น้องกลิ่นแรงมากเลย นี่มาอัปเดตต้น Cactus ล่าสุดนะคะ นี่ก็แบบว่าใหญ่มาก อืม แข็งแรง โห แต่กลิ่นในเนี้ยแบบแรงมาก เพราะเจ้าต้นนี้ สวัสดีค่ะพี่หน่อย คางคกพี่ นี่คือต้นคางคกเหลี่ยม แล้วแบบเหม็นมาก คือแบบเนี้ยถือมาใกล้ๆนะ เหม็นแบบ เหม็นแบบ อืม พี่เห็นไหมแมลงวัน นี่ แมลงวันอยากเข้ามาผสม นี่ อัปเดต Cactus ล่าสุดนะคะ จากต้นที่เราซื้อมาแบบเล็กๆ อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นยิมโนคาลิเซียมนะคะ นี่ อันนี้ต้นมันก็แปลกๆหน่อยนะ ทำไมมีกลิ่น ใช่ มันเป็นสายพันธุ์ของมันค่ะพี่ มันจะแบบกลิ่นแอะตอนนี้ได้แบบว่า แบบเหมือนถ้าปิดจมูกได้ปิดจมูกแล้วอะ มันกลิ่นแบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็ซิล่า นี่ แล้วส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อ Daydream มีสองหัว น่ารักมาก โอ้โห แต่แบบ ย้ายไปอีกมุมก่อนดีกว่าปะ กลิ่นมันแบบ หือ อือหือ แรง นี่ วันนี้เราจะผสมเกสรกันค่ะ ก็จะมีต้นนี้นะคะ ที่เราจะผสมเกสร นี่ ต้นอื่นไม่มีกลิ่นใช่ไหม ไม่มีค่ะพี่หน่อย ต้นอื่นแบบว่าปกติเลย อืม นี่น้องเต่า ก็จะชอบสะสมไม้แปลกๆนะคะ น้องเต่านี่สามหัวตัวโตแล้ว เดี๋ยวต้องย้ายกระถางแล้วค่ะ เพราะสามหัวตัวใหญ่มาก แล้วก็นี่ก็ฮานะโซโนะ ตอนนี้น้องฟอร์มแบบเต็มมาก ฮานะ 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 แล้วก็ฮานะเป็นสตาร์เชฟ แล้วก็นี่ก็ฮานะเหมือนกัน นี่ก็เป็นฮานะเหมือนกัน เป็นทรง เป็นทรงเหมือนดาวอะค่ะ อ่าฮะ อันนี้ก็น้องออกดอก มีหลายต้นวันนี้ที่จะต้องผสมเกสรนะคะ ท่านผู้ชม Cactus ดอกบานช่วงนี้เหรอ เรื่อยๆค่ะพี่ถ้าอุณหภูมิถึงอะไรอย่างนั้น เขาก็จะบานออกมาได้เรื่อยๆเลยนี่ ว่าวันนี้จะผสมน้องคนนี้กับน้องคนนี้ ให้เขาผสมกันนี่น้องออกมาดอกแฝดนะคะ ดอกคู่แฝดไอ้นี่หน้าตาเหมือนน้องฟักทองไหมพี่ ทรงเหมือนน้องฟักทอง โอ้โห แต่แบบในนี้กลิ่นแรงมากอ่ะ เจ้าต้นคางคกแบบ อื้อหือ สุดๆ นี่อันนี้ก็จะเป็น Star Shape เป็น เออ ไม่ใช่ เป็นทรง เอ่อ V shape ค่ะ เป็นทรง V นะ เป็นลาย V ลงมา เป็นลูกศร V ลงมา อ่าฮะ นี่ก็จะมี V เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่น้องดอกต้นเล็กๆก็มีดอกนะ นี่ อันนี้ดอกกำลังจะออก นี่อันนี้ โอ้โห อันนี้น้องต้องเปลี่ยนกระถางแล้วอะ เพราะแบบน้องตันมาก จะไปลงก่อนไหม ใช่พี่ ไลฟ์ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ลงแล้วอะไรอย่างนั้น อันนี้เก๋งจีนค่ะ เก๋งจีนแล้วก็พวกไม้แปลกๆนะ แล้วก็นี่ The Old Man น่ารักปะ แล้วก็นี่ที่แน่แยกหน่อน้องออกมานะคะ นี่เต็มไปหมดเลย เยอะมาก แล้วก็จะมีไหนข้างล่างอีก นั่น ที่เราจะต้องเอาไปลงกระถางเนาะ อันนี้แยกออกมาแล้ว ส่วนหนึ่ง นี่แหละค่ะ ความสุขของอาณาจักรแคคตัสของเรา โรงเรือนนี้ก็ประมาณกี่เมตรนะ กี่เมตรวะ หกเมตรมะ ประมาณนั้น น่าจะหกเมตร แต่แบบว่า ไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า บายบาย ขอบคุณนะคะที่มาชม แต่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้กลิ่นเจ้าต้นคางคกต้นนั้นจริงๆเลย มันแรงมาก โอเคค่ะ บายบาย see you again next time ไปเร็ว อะ ยังไงพี่ จะดูต่อเหรอ มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นอีก เดี๋ยวก่อน ดูก่อน แมงวันเยอะมากเลยอ่ะ แมงวันแบบ แมงวันแบบ อุ้ยน่ากลัว เดี๋ยวต้องปิดก่อน โอเค เข้ามานี่ก็จะเป็นพวกไม้ใบ โอเค คางคก มีกี่ต้นคางคกมีสาม มีเหลี่ยมกับกลม นี่ อันนี้คือต้นที่เราแยกออกมานะคะ เห็นไหมอ่ะ นี่ต้นที่เราแยกออกมา น้องแบบว่า อันนี้ต้นเบบีเลยนะ แยกออกมา ตอนนี้ก็ในร้านของเรานะคะ นี่ เพิ่งจะจัดใหม่เนาะ เดี๋ยวก่อน ปิดวิทยุก่อน
Over the past year.
ทับชึบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆของเรานะคะ นี่ พาทุกคนดูคาเฟ่ แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องคั่ว เครื่องคั่วกาแฟของเรา เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเจ้าของอารามนะ ที่เขามาจากบราซิลนี่ คนนี้ค่ะ คนนี้ก็คือเมคอนอาราม คนนี้เป็นแชมป์ brewer อันดับ หก ของโลกนะ ที่มาเยี่ยมเราอ่าฮะนี่ก็เป็นบอร์ดแห่งความประทับใจของเราอ่าฮะส่วนลำโพงนี่ก็อย่างที่บอกลูกค้าเอามาให้ค่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ทำกาแฟทั้งหมดเลยนะ เป็น Manual Espresso ตัวนี้ก็คือชื่อว่า Alarm Manual Espresso นะคะ ก็คือจะใช้การหมุนเพื่อการสกัดกาแฟนี่ อันนี้ก็คือถ่ายบรรยากาศภายในร้านทั้งหมดเลยนะคะ โอเคไหมคะพี่หน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชง เครื่องสกัด แล้วก็มีกาน้ำ มีเครื่องสกัดเม็ดกาแฟแต่ละชนิดเนาะ แล้วก็หมดแล้ว ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ See you again next time ขอลาเต้ไม่หวานค่ะ อุ้ยพี่ลาเต้ที่นี่ไม่หวานค่ะพี่ ลาเต้ที่นี่เนี่ยแบบว่าประมาณตามใจลูกค้าสุดๆเลยอะไรอย่างนั้น อืม โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกัน บ๊ายบาย